ขอเค้กผมบัฟทีมขอใครไอ้เหี้ย
ไม่ให้แม่งหรอก
เขาเขาอยู่ใกล้ใครก็ขอคนนั้นละมั้ง
อืมขอบัฟ ขอบัฟเอาบัฟได้แล้วนี่ขอบคุณครับ
เฮ้ยไอ้เหี้ยตัวผม
ไอไอเพี้ยนมันให้ให้ยังเก๊กมันยังวะ
กูไม่มีวิ่งนะเว้ยเอามีแล้วนี่หว่ากูดาวเสร็จ
มีใครเก๊กให้เพี้ยนปะ
ไม่มีใครเอาทวนนะ
โอ้โห อัตราเหี้ยอยู่ใน
อืม
อยู่ในหนู
ไปแล้วมึง
พี่ว่าไงวะว่าผมบั๊กผมคลิกเดินไม่ได้อะ
อุ้ยไปตกค้างจังวะ
เอ้ยกูลงมาวันแรก สัตว์
แต่ได้
เออมาละ เฮ้ยตีเข้าเจ็ดพันเองเหรอ
ไอ้เหี้ยแดงกูหายแล้วเหรอไอ้บอม
โอ้ยพี่ตายว่ะ
ตีบอลไม่ได้จ้า
อ้าว ทำไมตายเองล่ะลาซารุส
แปลงหมออยู่ไหนแปลงเกิดหมอดิ
เอาเราไป
ดีมากเอก
ถล่มนู้นเลยเหรอ
มันฝืนๆมันยังไงวะไอ้เหี้ย
คุมปั้นคุมปั้น
เหี้ยร้อน
คุมปั้นใหญ่
เหล่ คุมไปสิจ้า คุมไปสิจ้าเดี๋ยวกูโดดตีเรื่อยๆจ้า
คุมไปก็เท่านั้นนะบู
เออ เดี๋ยวเจอทอนนะจ้า
โอ้ยนันหาความคือหลบดี
ว้าว
อาชีพไหนเล่นโหดอาชีพเล่นนั้นนะ
ว้าว
อาชีพไหนโหดเล่นอาชีพนั้นไอ้เหี้ย
ใคร
ไอ้ทัวร์เหี้ยนี่ไง ไอ้สัสมึงจะมึงจะเล่นเหมือนมึง จะโหดเหมือนคนอื่น
ไอ้เกดเหรอ
เออกรีดสิครับ กินออกมา
กรีดออกมาสิครับ กรีดแน่
Let's go ไอ้กู
ไป let's go let's go มาเลยจ้า
คืออีโก้ you know
โปรดตีฉันตีด้วย damage ที่แรง
ตีปั้นอยู่ดีก็ได้คิวกูแท้
ๆเออ
แปลงยิงไปพี่
โปรดแจะฉันอีก
ระวังตายนะก่อแตกแล้วไอ้น้อง
let's go let's go
ยิงละเอ วาซาบิให้กูยิงข้างหลัง
แล้ว
นั่นไงสวยงามตามท้องลาย
อีบอมกระเทยกระเทยเท่าดีกว่า
เฮ้ย ไอ้เหี้ย
อันนี้ว่าไอ้ว่าบอมหรือว่าพี่อากิวะ
เฮ้ย อีเวน
แล้วก็ฮืออยู่นั่นแหละไอ้เหี้ยอีดอก
อ๋อโอเคโอเคโอเค
เป็นสายเอฟเฟกต์ปะสายตกใจ
เออเออ
ตลกตกใจ
กลมเงียบไงกลมเงียบ
อ๋อ
อุ้ยสัตว์เอ็นฟี่
พี่กี่ผมว่าไปอัดเสียงแล้วกด soundboard เอาดีกว่าปะจะได้ไม่เหนื่อย
โอเคโอเคเออ
ไอแพทกับตก
เอา
กูตายนะพร้อมตายกันแล้ว
ตีมีหมอสามตัว
อยู่ดีๆก็ตี อยู่ดีๆก็อยากเจ็บ
เออมึงเจอหมอลำฟ้อนก็ไปดี
เออฮานี่แม่
เจ้า เฮียเอ้ยขนหัวเน่า
เอาอยู่ดีๆก็โดนแม่ยูจินยิงตาย
อยู่ดีๆก็หาย
ตายไม่บอก
อุ้ยเฮียถอนไอสัตว์แม่งท็อปแม่งอู้อะไรวะ
แล้วก็
อะไรวะ
อะไรกูเนี่ย
เออเอกรถเกาะให้แล้วค่อยตีตายหน่อยสัตว์
ท็อปแม่งยืนใกล้กูเฮียกูถอนเลยสัตว์
อุ้ยบวกสิบสองโอ้ no no
ยิงไม่ทะลุอ่ะ
อะไรพี่อากิตายแล้วยังไม่เกิดเลย
พี่ฮิวหมอนะพี่
กูตายแล้ว ฮิวอ่ะ
โดนไล่เหี้ย
ยามเฮียลาซาด้ามาจากไหน
อีลาสดุสเร็วๆ
ตายแล้วพี่
ตาย หลังหัก
เอ้ยเอาแต่ไอ้เหี้ยตามกูมันฝูงเลย
ฮัลโหลโปรดจงโปรดสะท้อน
อ้าวไอ้เหี้ยโจอยู่
โอ้สลา
โ
โอ้สลา
อยู่จ้าอยู่หน่อยแบง
แต่กูยิงไม่โดนเลยยะตะมอนไอ้เหี้ย
ชอบว่ะชอบในการจุ่มกันของพวกมัน
กล่องกล่องแบบใหม่ก็ดีนะแค่กดแค่แค่กดเกิดออกมามันก็ฮิวให้แล้วเหี้ยมันวิ่งไปตรงที่ตรงนั้นให้ด้วยไอ้เหี้ย
เอา ยืนเฉยๆเบงกี้ตายกันหมดเลยวีน
เหี้ยเหม่งรัศมีความล้าน
เฮ้ยอีโป้เมอร์ไอเมอร์ไม่หิว
เออเมอร์เป็นเฮียอะไรวะเนี่ย
เป็นที่กล่องพี่
โอ้โห
ไหนอันนี้เหี้ยไอ้ดาว
ลาสดุสโอ้โหโอ้ดีนะปานกูขึ้นพอดี อีวีน
เกิดหมอครับพี่ชาย
เอาแต๊สทำอะไรอ่ะ
แก้กูแก้กูแก้กู
ไอ้ดีด็อกโดมา
แก้แล้วพี่แก้แล้วครับ
สวย
นี่แน่
ไป
นี่แน่
สองทุ่ม
โอ้ไม่ว่าง
เที่ยงคืนมาลง
เขาก็ต้อง พักผ่อนเปล่าไอ้เหี้ย
ใครวะ
ไอ้เหี้ยดีด็อกโด
กับตายสัตว์
อ๋อ ตามหาคนหาย
เหี้ยถอดดาบไอ้สัตว์นี่มัน
เอกหมอมึงไม่ฮิว
ควงควง
ตายได้ด้วยกูได้ damage อยู่
ไอ้เหี้ยมันเป็นไรวะ
เฮียเราลบแดงไอ้สัตว์เอ้ย
เสียดายไม่มีแดงให้ลบเหมือนเขา
อุ้ย
ไงล่ะ
กูไม่ต้องตีหมอแล้ว
เออ
เมตานี้คือตีปั้นนะ
ไม่ใช่อีโป้อีแปลงเอง
ไม่ใช่หมายหมายถึงมันอยู่ข้างในไงหมัดอ่ะ ระเบิดระวังเลยไอ้แปงแก้ไอ้ปีน
ไม่ใช่ผมแก้ไม่ได้ผมแก้ผมแก้เออไปแล้วเมื่อกี้ดีแล้ว
โอเคโอเค
ดีแล้ว
กำลังจะแก้ให้มึงตายเลย
เออดีแล้วที่โนเฮียปานฟ้าใส่กูไอ้สัตว์ดีแล้วแหละไอ้เฮียดิชาบุญบุญบาป
เดชาบุร โปรดยิงฉันมา
สะท้อน
นางไม้
ไปดี
คอยแดโอ้โอ้โอ้
โดนหน้าหลังเลยพี่อากิทั้งหน้าทั้งหลังอ่ะทั้งปาก
ตายเสียวไอ้เหี้ยเสียวเลย
ไว้จะฆ่ากูก็ยากเลยนะไอ้พวกนี้ฝึกหัด
คิมตบมันคิม โอ้
ร้อน
โอ้โหไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยเห็นเต็มตาเลยตาแตก
ตาไม่แตกตาแตกไอ้เหี้ย
ตัวระเบิด
มารวมกันตรงนี้หน่อยมารวมกันตรงนี้หน่อย
จุ่มจุ่มจุ่ม
เออมาจุ่มกันหน่อย
ก็ได้เข้าไปเคลียร์หมอมันทีครับ
เหี้ยเต็มบ้านเลยวะ
ต้องเคลียร์ไอ้เหี้ย
ไม่ได้ ทำไมตรงนั้นมีปั้นสองตัววะ
โอ้โห
ก็ปั้นเราแล้วก็ปั้นมันไง
เกิดหมอดิเกิดหมอดิ
เอ้ยมึง
สะท้อน
อย่ามา
คือถ้ามันไม่ไม่มีหมัดนี่ชีวิตมึงจบเลย
อีบอม
ตัว
ขาดอืม
เลซาโกเลซาโก
โอ้ในบ้านมีคนเคลียร์อยู่แล้วอาริมิเคลียร์
เออเราก็ตีปั้นไป
เราก็ตีไปเออ
ไอ้แปง
สอง
เฮ้ยกูยังไม่ได้ตีเลยนะทำไมกูตายอ่ะ
ไม่เกี่ยวกูนะครับไอ้เหี้ยดาบนี่ตีใครตีมันนะครับไอ้เหี้ย
ไม่ใช่กูยังไม่ได้ตีเลยเมื่อกี้
หลมไปดิครับดาเมจกู
ทำไมเรฟฟี่ยิงพี่อากิไม่ตาย
เอ็ก
อ้าวก็กูมันถึก
เป็นไงสัตว์เป็นไงเหี้ยควาย
มัน
เป็นไง
ส่งเรื่องแบนทีทีมตัวนี้
มึงอยู่เอามึงตายเหี้ย
อีเวน
ไอ้เอกเกิดมาสองรอบแล้วกูยังยืนอยู่สัตว์
ตัวเอง
สถานฟ้าว่ะ
ตายนิดเดียว
เฮ้ยสถานฟ้านี่ของธรรมะป่ะ
ใช่
ประธานพระคนธรรมะคนธรรมะ
ว้า
นี่กูไม่มีอัตรานะครับฮัลโหลนี่กูไม่มีอัตรานะครับฮัลโหล
เกิดมาเกิดมาเกิดหมอมา
ได้แล้วอีบาสบีตลอด
เกิดหมอมาทีเฮ้ย
เกิดแล้ว
พินเข้าบ้าน
นี่นี่นี่
กูจะยิงทีไหมวะเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
ออยินออยินออยิน
เหี้ยเออไอ้สัตว์ที่หมอกูติดบานอวตารเหี้ยตีหมอไม่ได้แล้วพวกพินโง่เหี้ยเกิดตีหมออวตารไอ้เหี้ย
หลบหลีกจ้าหลบหลีก
ไอ้กินเลยป้ายเนี่ย
ฮะเลยไหนอยู่ที่เดิมอ๋อใช่กูนี่เหรอแวะเหรอ
คอยปั้นอยู่เนี่ย
เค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 
อืม
กูก็กูก็ซอยปั้นมัน
แปลกๆว่ะวิ่งเข้าไปแล้วไม่มีใคร
เลือดมันเยอะเกินนะดาบไม่
โอ้โห
อ้าวอ้าว
เกิดหมอหน่อย
ยิงได้แค่สอง
เกิดอยู่หน้าประตู
ยากหน่อยนะธรรมะคะแนนเป็นที่เยอะอะ
อีท็อปไม่โคตรแม่นเลยว่ะเนี่ยยิงเธอยิงแม่นไปแล้วนะอีท็อป
เฮ้ยยิงแม่ไปเหรอ
ยิงแม่น
แมนแมนแมน
อุ้ยอุ้ย
ยิงแม่ไอ้เหี้ยเรียบร้อย
เดียว
กูไม่ตายดิประเด็นน่ะกูหลดพ้น
โดนไปแสนหนึ่งเหรอ
ทุกอย่างมาได้ดิประเด็นน่ะ
ไอเดี๋ยวโดนไปแสนหนึ่งเหรอเมื่อกี้
ไม่รู้เรื่องมันโดนกูหมุนไปแสน
โดนพี่เอกดิมันมัน
มันจะพิษมันจะพิษมันจะพิษเออ
จิ้มผิดคนแล้ว
เออจิ้มเป็นคนละอีนาง
อืมอีบอมเอาอีบอมนี่อีบอมอีโด
นางจองไอ้เหี้ย
อารมณ์ผมหมดตอน
โอ้ยเหี้ยแข็งอืมอีบีน
อ้าวมึงแช่กูแล้วมึงไม่ตีกูก็ตีปั้นต่อแค่นั้นเองเออ
อีบีน
วันนางก็กลางจองมึงไปกดยาว
โอ้ย
ไอ้เหี้ยบูได้ที่นี่เนี่ยมึงไปกดยาวมากกว่านี้ไปเหี้ย
ทำไมวะ
ทำไมวะทำไมวะ
อาชีพ โอ พี ไอ้เหี้ยจะเล่นแบบโอ้
เฮ้ย
เล่นแบบโอโน่
เป็นที่อะไร
โดนแทงเหรอโดนแทงเหรอ
มันปามีดใส่หลังว่ะ
โอ้ย
เชี่ยร้อนว่ะสัส
กูไม่อยากยิงเลยโดนไอ้เหี้ยปั้น
ยิงไอ้แป้งเหรอ
เหี้ย
ไหลเปล่า
โอ้โหฟ้อนตาย
เปล่าโหกูโดนอะไรมั้งเนี่ยไอ้เหี้ยโอ้โหเอาแต่มาช้าไปนิดหนึ่งเพื่อน
ทำไมกูรู้สึกว่าโนโฮเซนหกกากวะหรือหรือโอโทโร่มันกากวะน่าจะเป็นอย่างหลังนะไอ้เหี้ย
อุ้ยโอ้โหขอโทษ
ขอโทษ
ยังอยู่ดีป่าวะพินอะไอ้เหี้ยไอ้คิมไอ้เหี้ยละกูเอากูตีบวกสิบสองโหสี่หมื่นหกไม่ได้ใช้ไอ้เหี้ยนี่ไงกูจะท้อนจนได้ไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ยิงไปสี่หมื่นหกเหี้ยตีบวกสิบสองไอ้เหี้ยโหควายพอกูยิง
โอ้โหสอยแยะ
ผมเองผมเอง ยังไม่แดงว่ะช่างแม่ง
หมอไหนครับพี่พี่
กูยังไม่เคยเห็นหมอยากิหมอยากิเป็นไงวะ
กูตายอีวีน
ไอ้เหี้ยมันดีนะเว้ยมึงก็แค่กดฮิวไว้ตรงไหนสักที่ของแมปใช่ป่ะแล้วพอมึงเกิดมามึงก็แค่กด skill วิ่งเว้ยมันวิ่งไปฮิวมึงอัตโนมัติเลยเหี้ยโคตรดีไม่ต้องบังคับ
เฮ้ยเราจะท้อนดาบดีบูเดสตินี่ตายสัตว์
โดนไล่ยับยับเลยเนี่ย
เฮียยากิหมอปลอมมะเนี่ยไอ้สัตว์สหายไม่ติดเลย
โอ้โห
สามคนยืนด้วยกันสามคนนี้
ไอ้เหี้ยกูต้องไปเล่นตรงอื่น
อ้าวไปแล้วน่ะอิลัสดูส
ไปเลย
ห่วยควยเหี้ยวอจะจบแล้วไอ้สัตว์ลืมไหมนี่
เฮ้ยสองหมื่นแปดไม่ได้ใช้
อุ้ยเอเนฟี่ช่วยด้วยเออโอโทโร่เรียบร้อยลาซาด้าโอ้โหสะท้อนลาซาด้าอีกแล้วกู
เดียว
อ่าเหี้ย
ตีมันให้โดนไม่งั้นมันจะฆ่ากู
ด้วยแล้วก็บีหมัดสะท้อนด้วย
เออ
สักที
ไอ้
ไอ้เหี้ยเอเนฟี่บันได
ไม่พี่โดนอะไรตายวะเมื่อกี้
ไอ้เหี้ย
แต่เดี๋ยวพี่เกี่ยวกูเป็นโล่
เอ้ย
อ่า
มึงไม่ขยับล่ะ
โอ้ได้
โอ้ย
ได้ดิวะ
เฮ้ยเบื่อไอ้กล่องไม่ปั๊มเนี่ย
จริงต้องปั๊มมือ
โอ้โหเฮียปอโคตรดีแต่เมื่อกี้
แก้ด้วยนะแก้ด้วยนะระเบิดอ่ะ
ไอ้แบงค์หลังมึง
ยิงอยู่ตลอดนั่นไงมือสี่ตายเฉย
เอานี่ดินี่ดิ
ไอ้เหี้ยมันวิ่งไล่แทงลูกน้องกูไอ้สัตว์
โอเคฆ่ามัน
ไอ้ ทวน
ที่มือ
ไอ้เกย์ไอ้อาชีพไหนหัวเล่นอาชีพนั้นเหี้ยงู
ผมไม่มีแก้ว
โดนอะไรเนี่ย
ไอเนฟี่ไอเนฟี่ไง
โอ้
เดียว
อะไรอะไร
บอกให้หันไปตีมาแล้วล่ะ
ไม่ต้องให้มันตีเรา
อีบอมอีบอม
ผมล่วงไปแล้ว
อีบอมอีเวนนี่ไง
แรงที่หมอ
อุ้ยในบ้านในบ้านเกียยัง
ยิงให้ตาย
อุ้ยตาย
อ้าวมึงฆ่าตัวเองนะ
แต่ตอนเด็กต้องตายอ่ะไอ้เหี้ย
ยิงแรงเกิน
ไอ้เหี้ยกูต้องเลิกเล่นข้างนอกว่ะแม่งกูยิงโดนปั้นปั้นเหลือครึ่งหลอดแล้วไอ้สัตว์
เอออย่าไปตีปั้นดิพี่แปงอ่ะ
แล้วเอเนฟี่ยิงอีกแล้วลาซาด้า
เนี่ยมันมันล้อหลอก
มันเป็นอะไรนะ
มันล้อหลอกให้กูตีปั้น
มา
โอโตโรสไลด์
หลบหลีก
โอ้โหทีเดียวกูตายเลย
แบงค์เกิดหมอดิ
เออ
ในบ้านในบ้าน
ไอ้เหี้ยหมอกูยืนฮิวอยู่นี่หว่า
สองตัว
อุ้ย
เฮ้ยมันหลบหลี
เหรอ
อุ้ยบัฟหมดบัฟวีหมด
อุ้ย
จ้าอย่าตีกู
ไอ้เหี้ยมีเอเนอร์จีอยู่บ้าน
อย่าตีกูโอ้โหบับนูหมด
ขอบัฟนู่นหน่อยยิงไม่ตายเลยโอเคตาย
มึงพูดมามึงก็ตีกูไม่ได้กูหนีกูหนี
ทำไม
กูหนี
ไหนท็อปอยู่ไหน
บ้าแล้ว
ได้แล้วได้แล้วพี่แปงให้แล้ว
โอเค
ได้ครับ
ขอด้วยพี่
ได้ได้ครับนะครับได้เสมอ
นาท็อป
นะท็อปบอก
ตายซะเรียบร้อย
เฮ้ยมันเลยวะวะจบเนี่ยแย่น่าเบื่อจัง
ไอ้ซาโดนตีมือหกตายธรรมะถ้าคนประมาณนี้ถ้าคนประมาณนี้ไม่ไหววะต้องเยอะกว่านี้นะไม่พอมือว่ะเฮียโอเค
เกินไปเกินไปหรือเปล่า
ก็โหดแท้อุ้ยสี่หมื่นในอีวี
เปล่าเฮียกูกอสกอร์พวกมึงชนะไอ้เฮียตะกอกูติด
อ๋อเฮ้ยฆ่ามันทิมยาโอ้อีเวนจะถอนก่อเฮียนี่ไม่การจะถอน
เฮ้ยแต่น้องในชุดทางกวางว่ะคอนเทนต์ต้องมาเลยเฮีย
เอ้ยมาแล้วฮันกวางเออ
เซียนสี่เซียนสี่
สถานฟ้าสวรรค์นี่เฮียเซียนสีควยเลยล่ะ
หญิงหญิง
หญิงก็สนเกมก็มี
ไอ้เหี้ยเอ้ย
มึงเคยเล่นเกมปะเนี้ยปะเนี่ย
ไอ้สัตว์
นิวบี้เหรอ
เดี๋ยวกูฆ่าอีกกระเทยก่อนอีกกระเทยไปก่อนมึงอ่ะ
พี่ตะนอน
อืม
สถานตะวันนี่ของอะไรของมาเออไม่ไม่เกี่ยวไม่มีไฟ
มันใส่ด้วยกันได้
ไม่มีไฟก็ขายก่อนห้าพันมีใครซื้อไหม
เออขายก่อนขายก่อน
เฮ้ยขายแพงแท้
ความคิดดีความคิดดีอ้าววอจบพอดี
คนอื่นจะไม่ drop เลยเหรอ
เออคนอื่นจะไม่ drop เลยหรอขายสักห้าพันกันปะ
ขายครับห้าพันเผื่อว่าจะไม่มีใคร drop แล้ว
ทำไมกูตาย ตาย
ไอ้เหี้ยนี่ขนาดกูใส่หมิงหมิงชนะวอลเลยเนี่ยเหี้ยสมเพ
เออว่ะไอ้เหี้ย
เอ้ยเหี้ย
อ๋อใส่มิงมิงจะได้ตีปั้นแรงขึ้นไง
โอเค
ตานอนตานอน
โจมตี monster ใหญ่